วันนี้เดินหมา เช้าวันอาทิตย์ที่อังกฤษ วันที่ 9 เดือน 10 อากาศดีมาก ก็ไม่ดีนะแต่หนาว แต่แดดส่องออกมา ตอนนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกานี่แหละค่ะ แต่ท้องฟ้าก็สดใสดีวันนี้ ก็คงจะเป็นวันแดดดี ก็เลยพาน้องหมามาเดินออกกำลังกาย เขาได้ออกกำลังกาย เราก็ได้ออกกำลังกาย มันก็ช่วยได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบบางทีส่วนมากคนอังกฤษ เขาจะไม่ค่อยออกกำลังกายหน้าหนาว เพราะว่าหนาว เขาไม่อยากออกมา แต่ว่าคนเอเชียเรา เราก็ต้องออก เพราะว่าถ้าอยู่แต่ในบ้าน มันก็น่าเบื่อหน่ายมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องออกทุกวัน น้องหมาเจอเพื่อนเขาแล้วเขาก็เลยเห่า <laughs> ทีนี้ Morning อุ๊ย be careful แล้วทีนี้ เราก็ต้องเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง สูดอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยในตัว อันนี้ตอนเช้าอะที่นี่ฝรั่งเขาจะเดินมา เดินกันเช้าเย็นออกกำลังกาย บางคนก็ friendly คือแบบนิสัยดีบอกสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่พูดกับเรา แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ ตอนเช้า ตอนเย็น เราก็ทำตามอารมณ์ค่ะเราสวัสดีตอบก็ดีไป ไม่สวัสดีตอบ เราก็ไม่ว่า เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เอาละค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ จะรีบเดินแล้ว แบบจะเดินแบบ fast walk จะได้ออกกำลังกายตรงส่วน hip ไปด้วย คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ